ขนาดจิต แยกออกจากกายกายกับจิตแยกออกจากกันนี่ จิตส่วนจิตกายส่วนกายสว่างโล่อยู่ข้างนอกนี่ ผมก็มาเล่าให้ฟังว่าอัศจรรย์เฉยๆนะ แต่ขณะนั้นมันก็เป็นปกติอ๋อ จิตกับกายมันแยกจากกันเป็นอย่างนี้ นี่นะถ้ามันแยกจากกันจริงๆเมื่อถึงขั้นระดับกายแตกสลาย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีตัวไปยึดจิตไม่มีตัวมายึดกาย ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่เห็นไหมล่ะ ไม่ได้บอกว่าอัศจรรย์อย่างนี้แต่ผมมาพูดภายหลังว่าอัศจรรย์อัศจรรย์แค่นั้นเอง เป็นเพียงคำพูดที่เป็นสมมุติในการเทศเพื่อปลุกใจของหมู่คณะอุบาสิกาผู้กำลังใฝ่ใจในธรรมผู้ประพฤติปฏิบัติเท่านั้นเอง ผมไม่ได้มีตัวนั้นอีก การศึกษาเนี่ย ผมต้องอาศัยจิตเสียขาดหมู่คณะ ผมก็จะตายแล้วท่านก็แก่แล้ว50 กว่าแล้วผมก็60 กว่าแล้ว แก่ชราภาพมากแล้ว ผมก็ศึกษาเท่าที่ผมจะพอที่ศึกษาได้ ศึกษาแทบทุกวันวันไหนว่างก็เปิดคัมภีร์ จะให้จดจำเหมือนตั้งแต่ก่อนก็คงไม่ได้จดจำ เพียงแต่อ่านศึกษาไปเรื่อยๆเพราะเป็นหน้าที่ ผมไม่ได้สนใจนะ ว่าจะไปจดจำมาสอนใครได้ทั้งสิ้นเพราะผมไม่ได้สงสัยอะไรผมเพียงศึกษาเท่านั้นจะเป็นวิสุทธิมรรคศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิผมก็ไม่สงสัย จะเป็น84,000 กันในพระไตรปิฎกผมก็ไม่สงสัย พระพุทธเจ้าจะมีอยู่กี่ล้านล้านพระองค์ผมก็ไม่สงสัยอุบัติขึ้นแล้วและยังไม่อุบัติผมไม่สงสัยเลยเป็นหนึ่งเดียวกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรมนี่เรียกว่าสิ้นสงสัย ผมสาธุกับหมู่คณะจิตเสขานะ ไม่เห็นเขียน หนังสือหรือเขียนอะไรมานานแล้ว พักเป็นช่วงเป็นช่วงไปเราทำเพื่อ หมู่เพื่อคณะเพื่อพุทธศาสนานะจิตเสขา เราไม่ได้ทำเพื่อเราแม้นผม ปรารภธรรมแทบทุกวันผมก็ไม่ได้ทำเพื่อผม ผมทำเพื่อส่วนรวม ผมทำเพื่อพระพุทธศาสนาผมไม่ต้องการเห็นพระทะเลาะเบาะแว้งกัน ผมอยากเห็นพระสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งอันเดียวกัน อยู่เป็นปกติ นำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติและมาเผยแผ่ให้แพร่หลายต่อไป ตัวเองต้องเป็นแบบอย่าง เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีแบบอย่างที่ดีให้กับหมู่คณะอุบาสกสิกา ว่านี่คือความเคารพในสมณะโคดมพุทธเจ้าในธรรมในวินัย พระต้องมีพระวินัยที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่าทะเลาะกันได้ไหมจิตเสียค่ะ เมื่อมีผู้ ที่ พูดเรื่องพระวินัย เมื่อตัวเองผิดก็สมควรที่จะรับผิด ปรับเนื้อปรับตัวใหม่จึงจะเป็นพระเป็นสมณะแท้ไม่งั้นก็พวกเธอเป็นเปรียบเสมือนเปรตชัมพูกะ เป็นผ้าเหลืองห่มเปรต ครูบาอาจารย์ตักเตือนติเตียน แม้แต่สมณเณรติเตียนพระอริยบุคคลก็ยังยอมรับยอมฟัง เห็นไหมล่ะ ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรซึ่งเป็นสมณเณรนั่น เราก็ศึกษาทุกคนนี่นะจิตเสียขา พระสารีบุตรรีบ ห่มผ้าไม่เป็นปริมณฑล เพียงแต่ผ้าซ้อน คือผ้าอาบน้ำฝน ที่ซ้อนข้างใน มันเลยผ้าสบงออกมา ท่านพระสารีบุตรท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรท่าน ห่มผ้าไม่เป็นปริมณฑล มองปั๊บอุ้ยขอบใจนั่นเองขอบใจขอบใจโอ้ยขอบใจมากนะ ดูที่ พอผมนำเรื่อง ที่มันถูกมันต้องหรือศีลออกมาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนากลับเป็นผู้ผิด เห็นไหมล่ะจิตเสขะ หลวงพ่อน้อยบ้า หลวงพ่อน้อยตำหนิติเตียนหมูหลวงพ่อน้อยด่าหมูผมด่าที่ไหนจิตเสขะ มีการเทศกันไหนผมด่าหมู แต่ผมตำหนิพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยที่ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ไม่มีความเคารพในพระวินัย ผมพูดตามธรรมตามวินัย ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา เห็นไหมล่ะเราก็ค้นในพระสูตรมันก็มีนี่ เดี๋ยวนี้เรา ได้ค้นในวิชาแล้วเนี่ย เราจะไปทำสังฆกรรมกับหมู่ไหมเนาะ ลงอุโบสถ และทำสังฆกรรมกับหมู่ไหมเนาะพระพุทธเจ้ายังเสด็จไปโปรดนี่ อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยพวกเธออย่าคิดอย่างนั้น หน้าที่ของพวกเธอ ถ้าพวกเธอไม่กระทำก็จะกระทำถ้าพวกเธอไม่รักษาก็จะรักษาแม้เราตถาคตเป็นผู้บัญญัติหลักพระวินัย หลักธรรมคำสอน เราตถาคตก็ยังรักษา เห็นไหมล่ะ ก็ศึกษากันทุกคนนี่ ผมไม่ได้มาจาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์รูปไหนนะจิตเสขา จิตเสขาฟังผมไม่มันชัดนะ หมู่คณะก็คงเข้าใจผมเนี่ย ผมไม่เคยติเตียน ก้าวร้าวหมู่คณะที่เป็นพระสุปฏิปันโน แต่ผมติเตียนหมู่พวกทำลายศาสนาเท่านั้นเอง กึ่งพุทธกาล ผมอยากเห็นความปรองดองสามัคคีเกิดขึ้น อุบาสกาเขาขนเงินขนทองไป ทำบุญในพระพุทธศาสนา คิดว่าจะได้บุญได้กุศล พระเรายังไม่ศีลไม่บริสุทธิ์นี่จิตเสขะ ความเคารพในพระพุทธเจ้าในสมณะโคดมพุทธเจ้าไม่มี มีแต่ทิฏฐิมานะว่าตัวเอง เป็นพระที่เด่นดังมีลาภสักการะมากคนสรรเสริญเยินยอมีเงินหลายร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ว่าไป อวดอ้างว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษ เวลามีผู้ตำหนิติเตียนตามธรรมตามวินัยกลับวางก้าง ว่าตัวเองเป็นศาสดาเองเป็นผู้พิเศษเอง พิจารณาเอานั้นจิตเสียค่ะ พวกท่านทั้งหลายเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ พวกท่านทั้งหลายก็เปรียบเสมือนผ้า เหลืองห่มเปรตไว้ ไฟก็จะไหม้เล่าร้อนอยู่แบบนั้น ที่ผมพูดนี่ผมยกธรรมยกวินัยขึ้นนะจิตเสียค่ะ ถ้าพวกเราไม่เคารพใครจะเคารพถ้าพวกเราไม่ปฏิบัติใครจะปฏิบัติตาม ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะ นั่น หน้าที่ของพวกเรา เราประพฤติปฏิบัติตามรักษาไว้แล้วก็นำสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐมาสอนนุอุบาสกอุบาสิกาเหล่าลูกศิษย์ลูกหาพระเถรเณรชีต่อไป พระเจ้ายังไงล่ะจิตเสียค่ะ เจ้าอะไรมาสอนกัน สำนักนี้ก็สอนอย่างสำนักนี้ก็สอนอย่างไปอย่างนั้นเลยทำไมจึงไม่สอนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันด้วยความเคารพจบตรงนั้น ผมไม่ได้ประมาทใครนะจิตเสียค่ะ ไม่มีคำว่าประมาทคนนั้นคนนี้ สิ่งที่รู้สิ่งที่เห็น ผมก็เล่าให้ฟัง เพราะนี่คือภาคปฏิบัติแต่ผมไม่ได้ติดสิ่งนั้น เป็นการรู้เป็นการเห็นของจิต ในการสอดรู้สอดเห็นเป็นธรรมดาธรรมชาติของมันเธอจะสามารถตะล่อมหรือตะคุบหรือทำลาย การยึดมั่นถือมั่นได้หรือไม่ ผมไม่มี ที่จะบอกว่าเอาพวกนี้มายึดมาถือในจิตในใจของผม สาธุนะจิตเสขะ ดูแล ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน เท่าที่เราจะทำได้ เหมือนที่พระที่อยู่ที่วัดบวรนิเวศมหาวิหารธรรมกาผมนะ ผมสาธุกับท่านนะหลวงปู่น้อย แต่ศีลผมไม่ได้บริสุทธิ์หรอก เพราะผมต้องเป็นพระเรียน แต่ผมสาธุกับท่านเอาเลย ปกป้องศาสนา นู่นแหละผมเรียนจบเมื่อไหร่นู่นแหละ ผมจึงจะเพียรพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ได้ โอ้สาธุ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะจิตเสียค่ะคือมันจะเป็นในบางสิ่งบางอย่างผมจะว่าอะไรอ่ะ แต่ถ้าเป็นเจตนาลามกล่ะ มันคนละแบบนะจิตเสียค่ะ เพราะไปไหนมาไหนเราก็ต้องใช้เงินใช้ทองเหมือนกัน ค่ารถค่าอะไร มันก็ต้องมีเพราะไม่เหมือนในสมัยก่อนที่บอกว่าพระขึ้นรถฟรี ตรงนั้นก็ของฟรีหมดที่ไหนก็ถ้าเป็นพระแล้วก็จะนี่แหละสมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นทุกวันนี้พระกับโยมพอกันเลย ไปไหนมาไหนก็เหมือนกัน มีบัตร ATM ไปกดในตู้แล้วก็มานับเหมือนกับทางโลกปั๊บเลย พี่นาเอานะจิตเสขา ผมเห็นแล้วผมเอื่อมละอานั่นน่ะ มันก็ทางโลก บางวัดก็ทำไร่ไถนา ดำนาออกโลกโซเชียลว่าเป็นคนขยัน เป็นพระที่ขยัน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นบ้าเกินไปหมดแล้ว หน้าที่ของพระเราไปทำอะไรลูกนะทำอย่างนั้นเลยจิตเสขา ที่ขาจารย์ บิณฑบาตเลี้ยงชีพพูดง่ายๆว่าเราขอทานเขาดีกว่า พระเจ้าพากระทำ ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันแบบนี้นะ อย่างนั้นถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาบรรพชาอุปสมบทไม่ต้องมาบวชไม่ต้องเป็นพระไปทำหน้าที่ก็มีลูกมีเมียทำได้แต่นาที่มันที่จบนั่น นี่แล้วก็เพี้ยนไปเพี้ยนไปดูสิจิตเสขา ถ้าผมไม่กล้าออกขวางหมู่ ผมกลัวว่าหลักธรรมหลักวินัยจะจางหายมันคอนบุรี สิ่งที่ผมรู้ผมเห็นมา ผมก็ออกวางไว้เพื่อ พระพุทธศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงนี่คือภาคปริยัตินี่คือภาคปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าผมทำเพื่อผมนี่เดี๋ยวผมก็ตายแค่นั้นเองอ่ะ ถ้าผมทำเพื่อผมนี่ป่านนี้ผมสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ กุฏิวิหารใหญ่ อวดโลกอวดสงสารเจ้าสิ มาดูศาลาของข้าพเจ้านะ เดี๋ยวนี้ศาลานี่ใหญ่สง่างามที่สุด มาดูนะเจดีย์ใหญ่สง่างามที่สุดไม่มีใครเทียบได้ผมก็สร้างดูที่จิตเสขะ ทำไมผมจึงเอาทำเอาวินัยออกอย่างเดียว สิ่งนั้นพระเจ้าไม่บัญญัติผมไม่เข้าไปเข้าข่าย เป็นเรื่องของอุบาสิกาที่จะสร้าง เพื่อบรรจุบรมสารีริกธาตุพระธาตุอรหันต์ก็สาธุผู้ที่สมควรแก่เจดีย์ ไม่ใช่วิสัยของพระที่ไปยุ่งอย่างนั้น หรือถ้าเป็นของสงฆ์มันปลักหักพังไปเราบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นปกติแห่งที่จำเป็น มันก็มีนี่ในหลักคำสอนนั่น แม้จำพรรษานี่ก็สัตหะไปได้ศาลาพังไปช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์ในวัดวาอารามนั้น กุฏิที่พักที่อาศัยของครูบาอาจารย์ผุพังไป มันหลบฝนไม่ได้ช่วงที่การเข้าพรรษาก็สัตหะไปพรรษาไม่ขาดไปดูแลช่วยกันนั่น ถือว่านี่เป็นไหมล่ะ สร้างวัดจริงไหม หรือสร้างสถานที่ที่พักที่อาศัยเป็นอาชีพหนึ่งของพระเราพิจารณานะจิตเสขะ เนี่ย อาชีพโอ้ยอาชีพนี้อยู่สบายเว้ย ถ้าได้สร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่แล้วคนจะมาเที่ยว เป็นอาชีพหนึ่งตู้บริจาคก็วางเต็ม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 ไว้เป็นทอดเป็นทอดเป็นทอด เหมือนวัดไร่ขิงเหมือนวัดพุทธโสธรเหมือนอะไรทำนองนั้นแหละ เคยเห็นแต่แบบนั้นผมกราบขอเข้ามาพระครูอาจารย์ ที่สร้างเจดีย์สร้างโบสถ์สร้างศาลานั้นผมพูดตามธรรมแค่นั้นนะผมไม่ได้ประมาทพระครูอาจารย์นะ ผมพูดนี่เพราะว่าจิตเสขะหมู่คณะก็เป็นพระปฏิบัติด้วยพระเรียนด้วย ที่เขียนธรรมะ มาคุยกันเรื่อยๆมาสนทนาธรรมกันเรื่อยๆมาเพื่อเสริมสติกำลังปัญญากันเรื่อยๆ ผมไม่ได้บวชมาอย่างนี้ ผมบวชมาผมต้องการเป็นพระอรหันต์ต้องการมรรคต้องการผลต้องการหลุดต้องการผล ผมต้องการอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวนะจิตเสขะ หมู่คณะครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์ผมกราบขอเข้ามาด้วย แต่ผลสุดท้ายผมก็ต้องออกมาตามกรรมจิตเสขะ ผมไม่สามารถที่จะออกหนีได้เลย หลีกหนีได้เลยแต่นิสัยผมนะ ผมจริงจังด้วยจิตเสขะ และผมเป็นคนดีตั้งแต่เป็นฆราวาสบวชมาไม่ต้องไปพูดถึงแล้วจิตเสขะ ดีฆราวาสดีขนาดนั้นแล้วดีที่เป็นพระจะดีขนาดไหนจิตเสขะไม่ต้องไปพูดถึง ผมบูชาพระพุทธเจ้าด้วยชีวิต ถ้าหมู่คณะ จะหาเรื่องผมว่า กึ่งพุทธกาลนี้ตัดพระวินัยออกไปอย่างนี้อย่างนี้ หลวงพ่อน้อยหลวงตาน้อยหลวงปู่น้อยต้องทำตามเหมือนหมู่ ให้แค่นี้แค่นี้ ถ้าไม่ทำตามหมู่ หมู่จะฆ่าเอาผมก็ยอมตายจิตเสขะ ผมเกลียดความชั่วที่สุด ผมเกลียดคนชั่วที่สุดผมเกลียดพระชั่วที่สุด ผมไม่อยากได้ยินไอ้ความชั่วนี่ และผมก็ไม่เคยกระทำ ขอให้จิตเสขาหมู่คณะเข้าใจด้วย ผมกราบขอขมาพ่อแม่ครูอาจารย์ที่สร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่นะผมก็สาธุด้วยแต่ผมพูดตามธรรม คงไม่มีเจตนาลามกจกกระเปดมาหาเรื่องผมอีกนะ มีพระสูตรไหนล่ะที่พระพุทธเจ้าพาสร้างเจดีย์ มีพระสูตรไหนล่ะที่พระพุทธเจ้าพาสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่และพาสร้างพระพุทธรูป หรือพ่อแม่ครูอาจารย์พบในพระสูตรไหน ผมกราบขอขมาด้วยนะ ผมจำเป็นต้องพูดเพราะอะไรก็ผมผิดหมด นี่ล่ะผิดถูกเอาอะไรเป็นเครื่องวัดพ่อแม่ครูอาจารย์ เหมือนจิตตเสขาพูดนี่ต้องเอาพระวินัยเอาพระธรรมคำสอน นั่นแหละศึกษาความรู้ดูที่ นี่เรียนนี่ปฏิบัตินี่เรียนปริยัตินี่เรียนปฏิบัติ ควบคู่กันไปควบคู่กันไป ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันนี่ ดีแล้วล่ะจิตเสขะ ไม่เห็น หมู่คณะ เขียนธรรมะมานานแล้ว ก็คิดถึงกันอยู่ ต่างไปก็ต่างคงจะยุ่งยากผมก็ยุ่งยากก็ดังที่ท่านเห็น ในช่วงนี้ผมก็ไปตามสถานที่ต่างๆที่เคยทำจิตภาวนามา เพราะคอมเมนต์ในบางคอมเมนต์บอกว่าหลวงพ่อน้อยตั้งชื่อเอา ถ้ำทิวดึงบ้างผาไม้แก้วบ้าง ภูเม็กบ้าง นี่ก็ว่ากันไปจุดนั้นจุดนี้บ้างก็ตั้งชื่อก็ได้นี่ ผมก็เลยต้องการที่จะเอาสถานที่นั้น ออกมาเผยแผ่ในช่วงนี้แค่นั้นเอง จึงไปจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างเพื่อต้องการสถานที่เก่าๆนั้นรื้อฟื้นคืนมา พอไลฟ์สดได้ก็จะไลฟ์สดให้เห็นว่าสถานที่ตรงนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ภาวนาและจิตเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ข้ามเข้าสู่การข้ามจากการยึดมั่นถือมั่นตัดการยึดมั่นถือมั่นได้หรือเบาบางไปอยู่จุดนี้จุดนี้จิตเป็นอย่างนั้นนี้จิตสว่างอย่างนั้นจิตมืดมนตการอย่างนั้นปัญญาเกิดอย่างนี้พอที่จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจเป็นธรรมทานได้ ผมคิดอย่างนี้ก็แล้วแต่หมู่คณะ ครูบาอาจารย์จะคิดเรื่องอื่นเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันก็สาธุนะจิต